แม่นลดกิโลกันเลยองการทำงานของมันเฮหดุฉ่ำกำลังม้วนฉ่งมวนวันไวม้วนห่างม้วนอันดูดฝุ่นมันเออ ัสะอีลีลดมันมันเข้ามาก Oh. นี่ดูดบรโมดหนิเนาะโอ้ควบคุมอยู่พี่เลยุก้ย่างกี่ั่โอ้บ่จะเป็นวาชีแต่นั่งอยู oh. ่ในรถหนเนาะโอ้สุ oh. ดยอดสุดยอดโอ้อัศริยะจริงจริงรถลูดบูดเนอง นี้มันพุ่นพูดลงนี้หมดจักแม่นเฮ็ดพี่สักน,นี่คุมอยู่ตลาดรักษาตินะเฮ้ยโอ้ hey. oh. อัตรเซลยะจริงจริงอยูที่มวดตัวของมันรถรถรถรนรถดูดถรถร,ถร,ถร,ถรถ เรียบร้อยเฮ้เราพายดูนทำถงแล้ค่ะบ่อนนั้นควบคุมมันดูดไปบ่มดคายคืนมาอีกคือเก้าโอ้ล่อที่สองมันอมเออน่ไหลลงมามาเลยดูดไปบ่มดพ่อวะ เอาวันต้อยดากออกเลยต้อยดากข้างล่างกอเหมือนเลยนะว่าอี่ยบเนี่ยเ้าตัวมันจกมาเดานมาหลตัวควบคุมมาโบรจะเป็นิะเป็นน่งน้ำลดเลยวา้จีนบัน

come